โอ้จริงๆเลย ดูสิ มาเล่นรายการมาเล่นรายการเนี่ยฮะ พวกหมาน้อยเนี่ยนี่พี่มีทองเนี่ยพี่มีทองเนี่ยพาลูกเล่นอะไร ฮะ นี่เสื้อยายมึงเนี่ย โอ้โห ลูกหมาเอ้ย ดูดิดูมันจะกระโดดใส่ตาน่านกระโดดจับโทรศัพท์แล้ว อีเด็กดื้อ ซนจริงๆเลยนะ โอ้โห หมาน้อยเอ้ยกระโดดใส่โทรศัพท์ <coughs> อ้าวโทรศัพท์มัวเลย ไอ้ลูกหมา โอ้โห ทำไมดื้ออย่างเงี้ยไอ้หลานเนี่ยฮะ ตัวหนึ่งอ่ะ ตัวหนึ่งเนี่ย โอ้โห ดื้อกันจริงเลยเด็กแฝดสองตัวเนี่ยพ่อมันพาเล่นอะไรเนี่ย ฮะ พ่อมันพาเล่นอะไรลูก พาเล่นอะไรกันเนี่ย พาเล่นอะไรกัน โอ้ยแสบจังเลย แต่ละตัวเนี่ย ดูดูดู มันจับไหล่พ่ออยู่เนี่ย ให้มันกลับกล้องไม่ได้ กลับกล้องไม่ได้